สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ โดยรวมเนาะของชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศ 2567 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งแล้วขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนที่มีคู่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในด้านสุขภาพโชคลาภว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่เนาะขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ของคนที่เกิดราศีกันนะคะ มาดูกันเลยเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ขอให้ไพ่พลังงานดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ ครูบาอาจารย์เนาะเรามาดูกันเลยในด้านการงานค่ะ ด้านการงานนะคะ ใครที่เกิดหยิบจับการงานที่เกี่ยวกับงานสีเทานิดนึงต้องระวังนะคะ อาจจะมีช่องโหว่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทอง หรือว่าต้องมีการค่าใช้จ่ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางรัฐนะคะ ให้ระวังไว้นิดนึงเนาะ และถ้าเกิดใครที่ทำงานโดยตรงในด้านเขาเรียกนะครูบาอาจารย์หนังสือหรือการทำงานเกี่ยวกับการ ค้าขายของเก่าก็ได้นะคะ ในเดือนนี้จะมีเจอของที่ถูกใจลักษณะประมาณการขายอาจจะได้กำไรหรือการเก็งกำไรมากขึ้น ใครที่เป็นเกี่ยวกับสายบูชาสายมูนะคะ ครูบาอาจารย์เนี้ยเดือนนี้จะปังมากขึ้นในเรื่องการงานหรือว่าคนที่เข้าหานับหน้าถือตาในเรื่องของที่เราทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์สายงานเดียวกันกับหมอการดูดวง การสักยันต์การลงน้ำมัน หรือแม้กระทั่งการบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ อาจจะมีความเครียดความกังวลในบางอย่างบ้างนะคะ ช่วงต้นเดือนเนาะอาจจะมีความรู้สึกเหมือนนั่นเหนื่อยท้อเรื่องการงานแต่ไม่หมดไฟในไพ่ใบนี้แต่ถ้าเกิดว่าหาเวลาว่างไปเที่ยวนะคะ พักผ่อนหย่อนใจซะให้เต็มที่อะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ สิ่งที่หมอเห็นนะคะ ความชัดเจนค่อนข้างจะเข้ามาในเรื่องของการงานเนาะก็คือแต่ถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับเนี่ยสีเทาที่หมอบอกต้องระวังนะคะ การถูกจับการโดนเสียค่าปรับลักษณะประมาณนี้หรือทำงานอะไรที่แบบว่า แอบทำโดยไม่ถูกต้องเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงอาจจะมีช่องโหว่นะคะ ให้ระวังไว้หน่อยเนาะที่หมอบอกค่ะ แล้วก็รับทำงานพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ที่หมอบอกเนาะก็อย่าเครียดกดดันตัวเองมากเกินไป ค่อยๆ ปล่อยอะไรที่สแคร์สภาวะความรู้สึกตัวเองบ้างนะคะ อันไหนที่หนักบ้างก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะ ที่หมอบอกเนาะมาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะเหมือนจะมีสีสันในเรื่องของคู่ครองครอบครัวชีวิตนะคะ อาจจะมีการท่องเที่ยว การมีปาร์ตี้สังสรรค์กันมากขึ้น หรือว่าชวนกันไปดินเนอร์นอกบ้านลักษณะประมาณนี้นะคะ มีความหวานกันมากขึ้น หรือว่าเติมไฟรักกันมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องบนเตียงก็ได้ที่หมอบอกนะคะ รู้สึกว่าคึกคืนกันหน่อยในเดือนนี้ค่อนข้างจะ จัดปาร์ตี้บ่อยนะคะ ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน แล้วใครบางกรณีนะคะ ถ้าเกิดว่า มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพ่อแก่เนี่ยเศียรครอบท่านมาถึงเวลาต้องไปไหว้ครูนะคะ บอกกล่าวดีๆเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้นำพาความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานมาเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวคนรักคู่ครองเนาะมาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ รักตัวเองหรือยังตอนนี้ยังมีความเครียดความกังวลนะคะ ใครที่ยุติจบความสัมพันธ์กับคนรักครั้งเก่าไปอ่ะยังมีอารมณ์นะคะ ยัง move on ไม่ได้ ยังมีความคิดถึงหรือว่าแอบส่องแอบมองดูความเคลื่อนไหวของคู่รักคนรักเราหรือเขาแอบส่องแอบมองเราก็ได้ลักษณะประมาณนี้ยังมีความห่วงหรือความกังวลหรือว่าคิดจะทิ้งแต่ไม่แน่ใจว่าจะตัดจบดีไหมลักษณะประมาณนี้ค่ะ อาจจะแยกย้ายกันอยู่กันสักพักนึงแต่อะไรอาจจะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะลดความกังวลนะคะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะ ที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในไพ่ขึ้นมา อาจจะมีคนแอบรักแอบชอบหรือแอบจ้องมองดูในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ ถ้าเกิดคุณโพสต์โปรโมตตัวเอง มีการทำงานหรือว่าสายงานคล้ายๆกันลักษณะประมาณนี้ค่ะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้หรือทำงานสายเดียวกับเราเนี่ยอาจจะมีความชอบส่วนบุคคลที่ชอบเราในลักษณะเหมือนเนี่ยอยากได้เป็นแฟนอยากรู้จักทำความรู้จักลักษณะประมาณนี้เพราะเขาส่องเราหนักมาก มีความอยากรู้จักสนใจในสิ่งที่เราเป็นทำงานอะไรชื่ออะไรลักษณะประมาณนี้นะคะความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์เราชอบแบบไหน ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี อาจจะแอบรักแอบชอบยังรู้สึกแบบว่าเหมือนช่วง puppy love ก็ได้ค่ะขึ้นมาในลักษณะประมาณนั้นนะ แต่ค่อนข้างจะเป็นคนดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สนใจยังมีโลกส่วนตัวอยู่ เราก็แค่แอบมองกันต่างคนต่างแอบมองกันทั้งคู่ ลักษณะประมาณนี้เกิดความสนใจขึ้นมาค่ะ แต่เรารู้สึกว่าเราพร้อมในการมีคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพักเบรกในเรื่องความรักมาสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเปิดใจมีโอกาสมีคู่เจอคนที่ดีนะคะ หรือศีลเสมอกันเข้ามาเนาะครูบาอาจารย์อาจจะน้อมนำพาคนที่ดีพลังงานที่ใช่ ถ้าเกิดใครเคยขอพรในเรื่องความรักมานะคะ คุณมีโอกาสประสมหวังนะในช่วงนี้นะคะ มาดูในด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภอาจจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการเขาเรียกอะไรหมั่นทำงาน การรักตัวเองนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เป็นเราอยากได้รถบ้าน หรือว่าเราอยากได้ทองเพิ่มการซื้อขายแลกเปลี่ยนลักษณะประมาณนี้รู้จักเก็บหอมรอมริบหรือเราเอาของเก่าที่เราสะสมไว้ อาจจะขายได้ราคามากขึ้นในวันนี้ก็ได้ คุณอาจจะมีเงินหรือโชคลาภมาทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ หรือการขายการเก็งกำไรที่หมอบอกนะคะ ลักษณะประมาณนั้นเนาะแล้วมาดูในด้านของสุขภาพนะคะ ระวังโรคเครียด ความกังวลระบบสายตานะคะโรคซึมเศร้าลักษณะประมาณนี้รู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าไมเกรนลักษณะประมาณนี้ให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับการแพ้อากาศภูมิแพ้ที่หมอบอก และระวังอีกอย่างนึงถ้าเกิดว่าใครทำผิดนะคะทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เหมือนมันมีเวรกรรม หรือมันเป็นโชคชะตานำพาให้เราอาจจะต้องไปเป็นแพะรับบาปได้ก็ต้องระวัง ถ้าเกิดใครเขาขายของเรารับซื้อของเก่าดูด้วยอย่าเป็นของโจรอย่างเดียวที่หมอจะเตือนนะคะ เราจะได้ไม่เป็นแพะรับบาปเนาะให้ระวังหน้านี้ด้วยจะซื้อของซื้ออะไรเช็คดูดีๆใครถ้าเกิดรับซื้อของเก่าที่หมอบอกนะคะ ของวัตถุมงคลอะไรต่างๆ ดูด้วยว่าของนี้มันมาจากไหนเขาเอามาอย่างไงอะไรยังไงนะคะ สอบถามให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือรับของไว้นะคะ บางทีมันอาจจะตกเป็นแพะรับบาปได้โดยที่เราไม่รู้ตัวต้องระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะคะ เนาะการดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อย่างที่หมอบอกเนาะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอนิ่มนะ ขอให้คุณนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนนะคะปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองราบรื่น ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ถ้ามีโอกาสก็รักตัวเองให้มากๆ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะ อย่าไปเครียดกดดันตัวเองมากเกินไป บางอย่างต้องปล่อยวางบ้างค่ะ เราจะมีคู่เมื่อพร้อมนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเขาก็จะดึงพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ให้เกียรติตัวเองก่อนเสมอนะคะ หมอเชื่อว่าคุณทำได้นะคะทำอะไรโฟกัสในสิ่งที่เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปที่หมอบอกนะคะ รักและให้เกียรติตัวเองนะ ขอให้คุณนะคะ มีพลังงานมีกำลังใจที่ดี และขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ